สวัสดีอีหอยหลอดทุกท่าน สปอยยับ Send Help โปรดส่งใครมาช่วยฉันที ก็เรื่องนี้อยากให้ทุกคนไปดูครับอาทิตย์เนี้ยผมว่าเรื่องเนี้ย น่าดู หนังมันจะเป็นหนัง คอม comedy เออ มันเป็น thriller comedy เว้ย มันติด bad joke เออ ซึ่งหนังเรื่องเนี้ยแซมไรมี่ยังคงเอกลักษณ์ลายเส้นงานของตัวเองอยู่ เปิดเรื่องมาลินดาลินดาเนี่ยมันทำเป็นนางเอกของเรื่องเว้ย เออไม่ มันเหมือน มันทำงานเป็นแบบฝ่ายกลยุทธ์ เออ วางแผนการตลาดอะไรสักอย่างบริษัทแม่งอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ยหัวหน้าแผนกมันอ่ะ หัวหน้าแผนกมันอ่ะ แม่งก็มาเอางานลินดาไปเอาไปเข้าประชุม แล้วก็บอกว่าเนี่ยแม่งเป็นงานของตัวเองเว้ย เออ แม่งเคลมแม่งเคลมเป็นเขมรเลยสัสไอ้แม่งเอางานเขาไปเคลมเป็นเขมรเลยเหี้ย แล้ว แล้วก็ลินดามันจะไปเข้าประชุมด้วย เออ ตอนแรกมันดิวกันว่า เออ ลินดามันต้องเข้าประชุมด้วย แล้วทีเนี้ยพระเอกอะบอกบริษัทเราอะก็รู้นี่ อืม ช่วงเนี้ยอะไรตัดได้ก็ตัด มันไม่แน่ไม่นอนหรอก เออ บอสคนเก่าเพิ่งตายเนี่ย เดี๋ยวลูกเขาขึ้นรับตำแหน่งนะ เออ หนังมันทำมันให้เราเห็นบรรยากาศเว้ยของเรื่องว่าคือลินดา มันเหมือนเป็นหมาหัวเน่าอ่ะ มันเหมือนโดนเป็นคนไม่มีใครคบอ่ะ เออ นึกถึงอ่าพี่เต๋อ พี่เต๋อในเรื่องแฟนเดย์อ่ะ เออ แบบเพื่อนคุยว่า เอ้ย วันนี้ไปเที่ยวไหนดี เออ เลิกงานเสร็จไปคาราโอเกะไหนดี ไม่มีใครชวนลินดาเลย ลินดาไม่มาเสนอหน้า เอ้ย ฉันมีเพลงเก่งที่ชื่อเพลงว่า Run Away นู่นนี่นั่น เออ แล้วนายล่ะ เพลงเก่งคืออะไร แล้วมันก็เดินหนีเลย คนที่มัน กลุ่มที่มันคุยกันอยู่อะ แมวมันกวน แบบ เออ พอ ไอ้ ลินดาเนี่ย มันเหมือนไม่มีคนคบมาในบริษัทอะ เออ แบบเพื่อนร่วมงานแม่งไม่มีใครคบกับแม่ง แม่งเหมือนแบบ คือมันไม่ได้เป็น introvert นะเว้ย คือมันอยากคบคนอื่นแต่คนอื่นอะเขาไม่คบมันไง เออ แล้วก็ให้เห็นว่าไอ้เจ๊เนี่ยแม่ง geek วิธีการเอาตัวรอดมาก แม่งอยากเป็นนัก survival เออ อยู่ที่บ้านแม่งก็คุยกับนกแบบ เฮ้ย ฉันเนี่ยนะ survival นู่นนี่นั่นก็คือในบ้านแม่งก็มีแต่หนังสือวิธีเอาตัวรอดหนึ่งศูนย์หนึ่งเต็มเลยอะ ที่โต๊ะทำงานก็มี ต่อมาพระเอก พระเอกเนี่ยชื่อแบดลี่ คือพระเอกพ่อมันตายใช่ป่ะ เออ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นมารับตำแหน่งแทน แล้วทีเนี้ยก่อนพ่อมันตาย พ่อมันดีลกับนางเอกไว้ว่าจะขึ้น จะเลื่อนขั้นให้ ให้นางเอกเนี่ย มาเป็นรองผู้จัดการ เออ แล้วทีนี้พอตอนพระเอกมันขึ้นมาเป็นอ่ะ พระเอกมันก็บิด บิดนางเอกให้เพื่อนมันอ่ะมาเป็นรองผู้จัดการแทน พอไอ้เจนี่มันรู้เรื่องก็ฉุนดิ เพราะว่ามันรู้จักเพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างๆมันอ่ะกำลังเขียนเมลบอกคนทั้งบริษัทเลยว่า รองผู้จัดการคนใหม่เนี่ยเป็นไอ้ เพื่อนพระเอกอ่ะ เป็นเพื่อนของพระเอกเว้ย รองผู้จัดการคนใหม่ก็คือไอ้หัวหน้าแผนกที่เจ๊ที่ทำงานอยู่แหละ ที่ช่วงแรกมันแย่งงานไอ้เจ๊ไปเข้าประชุมอ่ะ อืม ไอ้เจ๊มันรู้เจ๊มันก็ฉุนเว้ย เจ๊มันก็หน้าเลือดเลือดขึ้นหน้าเลยเลือดขึ้นหน้า โอ้เดินเข้าไปใน เดินเข้าไปในห้องประชุมบุกเข้าไปเลยไม่ห้องประชุมดิห้องทำงานพระเอกเออ แล้วทีนี้บอกบอสคะ ฉันมีเรื่องต้องคุยค่ะบอสแม่งสัมภาษณ์เลขาอยู่เออ แบบคุณสามารถทำอะไรให้ผมได้บ้างคุณสามารถทุ่มสุดตัวให้ผมได้แค่ไหนกูจำกูจำ message นี้ได้ กำลังรับรับสมัครเลขาอยู่เลขาก็ อย่างงี้ อืม เอ้ย ว่าไงครับคุณว่าไงอยู่ดีก็บุกมาในห้องผมนี่ผม ผมคาดไม่ถึงเลยเนี่ยก็คือเจมันก็เข้าไปโวยว่าเนี่ยจริงๆอ่ะตำแหน่งเนี้ยหนูต้องได้นะคะบอสต้องต้องต้องเป็นเจนะนางเอกไม่ดูแก่กว่าพระเอกอีกต้องเป็นเจนะคะ เออหนูทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก แล้วพระเอกก็บอกว่าเฮ้ย คนที่จะมายืนข้างผมได้เนี่ยต้อง บุคลิกดีอีเจเนี่ยคือ บุคลิกไม่ดีเออ ไม่มีคนเข้าหาคือแบบต้องต้องต้องดูดีเออต้องดูดีต้องแบบ ต้องเป็นคนที่ดูดีอ่ะผลงานอาจจะยังไม่ต้องก็เลยให้นางเอกอ่ะอ่ะมันมีบริษัทเนี่ยมันกำลังดีลกับบริษัทที่กรุงเทพอ่ะหนังเรื่องนี้ถ่ายที่ไทยอยู่นะเออมันดีลบริษัทที่กรุงเทพอ่ะไม่ลงตัวแล้วทีนี้ก็ให้นางเอกอ่ะไปพิสูจน์เหมือน ไม่แน่ใจว่ามันให้พิสูจน์ไหมก็คือให้นางเอกไปช่วยงานที่กรุงเทพให้ปิดดีลนี้ให้ได้ถ้าปิดได้แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องเรื่องขั้นของคุณเอออีกนางเอกก็อืมโอเคได้ได้ได้เล่าข้ามไปนิดนึงก็คือ ช่วงที่พระเอกกำลังคุยกับนางเอกกับนางเอกอยู่เนี่ยแบลลี่คุยกับอีเจเนี่ย อีเจนี่อยู่ก็คือ เปิดตัวคู่มั่น อืมคู่มั่นก็จะเป็น เป็นสาวนิกคนหนึ่งเป็นสาวนิกสวยเลยอืมเป็นสาวเป็นแต่เขาเป็นนิกไงอืมสวยดีเออแล้วก็มาเปิดตัวเปิดตัวแค่นั้นแหละก็ดูแหวนซึ่งตัวอันเนี้ย จะเป็นจุดสำคัญ อีนางเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องอืม ก็โชว์แหวนไปหนึ่งทีแหวนเม็ดโตเพชรเม็ดโตอยู่บนนิ้วนางก็คือเป็นคู่มั่นอีกไม่นานจะแต่งแหละหนังมันก็ตัดไปเนาะเออก็พวกพระเอกมันก็อยู่กำลังรอขึ้นเครื่องและนางเอกมันก็มา แล้วคือ ตอนแรกอะมันเหมือนไม่ได้อยากให้นางเอกไปเว้ยเออมันแค่แบบ ชวนชวนไปงั้นแหละอืมพอนางเอกแม่งมาก็ พอนางเอกแม่งมาถึงที่เครื่องก็บอกเอ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่น่าชวนแม่งเลย เออพอขึ้นเครื่องไปปุ๊บไอ้ ไอ้ตาเพื่อนพระเอกอะไอ้หัวหน้าแผนก นางเอกอะเออมันก็เปิดคลิปของนางเอกให้ดูที่ลงโซเชียลไว้ก็คือฉันอยากเป็นนัก survival เออทำคลิปแบบตลกปั่นๆคลิปแนะนำตัวเออก็จะเป็นคลิปสมัครงานมั้งเออเหมือนแบบ เหมือนแบบเข้ามหาลัยแล้วต้องอัดคลิปสัมภาษณ์อะเออประมาณนั้น นั่นแหละแล้วก็คือแม่งก็บูลลี่นางเอกเลยแบบเอ้ยคลิปเหี้ยนี่เปิ่นชะมัดเลยยายเนี่ยเปิ่นตลกกะโหลกกะลาจริงเลย เนี่ย เป็นได้แค่นั้นแหละเป็นแค่พนักงานฝ่ายจัดฝ่ายไอ้พระเอกแม่งบอกเป็นพนักงานฝ่ายบัญชี เออเป็นแค่พนักงานฝ่ายในการตลาดพอแล้วเออแค่นั้นแหละคุณไม่เหมาะหรอกเป็นผู้รองผู้จัดการผู้จัดการอะไม่เหมาะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แต่อยากเข้าเข้าได้ แล้วทีเนี้ย พอบูลลี่อยู่สักพักบูลลี่สนุกเลย แล้วเครื่องอ่ะ วันนั้นอ่ะมันเกิด พายุเข้าเว้ย เออ พายุแบบลูกใหญ่แบบใหญ่เป้งใหญ่แบบใหญ่บิ๊กอ่ะ มันก็มีพายุลูกใหญ่เข้าเว้ย แล้วทีนี้เครื่องมันก็ตกหลุมอากาศ พอมันตกหลุมอากาศปุ๊บ ไอ้เหี้ย แอร์เขาบอกเฮ้ยให้นั่งที่นะคะ ให้คาดเข็มขัด ไอ้เพื่อนพระเอกก็พระเอกก็บอก เออไปนั่งไปคาดเข็มขัดสิ feel แบบประชดประชันหน่อย เออไปไปคาดเข็มขัดสิ นั่นแหละ ไปสิ เออ มีแต่พวกปอดแหกเท่านั้นแหละที่นั่งคาดเข็มขัด พอพูดจบปุ๊บ ไอ้สัตว์ เครื่องโดนพายุซัดหักขาดครึ่ง ไอ้เหี้ยประตูกระเด็นกระจงกระจาย ไอ้คนบนที่อยู่บนนั้นอ่ะ ก็ปลิวออกไป อีวี ไอ้เพื่อนพระเอกแม่งก็โดนเนคไทอ่ะแม่งเสือกไปติดอยู่กับตรงประตูเว้ยประตูเครื่องบินเออแล้วทีนี้หน้ามันก็ฟาดกับกระจก แล้วเครื่องบินก็ตก มีคนรอดชีวิตมีคนรอดชีวิตแค่สองคนก็คือแบดลี่พระเอกแล้วก็ลินดานางเอกอืม ก็คือไอ้ตรงเนี้ยยัง ซี จี ตรงเนี้ยมันลอยนิดหน่อยเว้ยเออแต่ก็มองข้ามได้นะเรื่องหนังมันเป็นช่องแบบ comedy thriller อ่ะอืม เหี้ย แล้วพอตกน้ำนางเอกตอนที่มันเครื่องบินมันตกมันตกลงน้ำเว้ยแล้วพอมันตกลงน้ำปุ๊บมันก็มีเกาะ เลยไปหน่อยเออมันตกที่อ่าวไทยเออแถวนั้นเกาะมันเยอะ แล้วทีนี้มันตกลงไปในน้ำปุ๊บ ตอนที่นางเอกกำลังว่ายขึ้นน้ำมาแม่งก็เจอศพไอ้ หัวหน้าแผนกมันอะตายอยู่ก็คือตรงเนี้ยทรง หนังเนี้ยเรื่องเนี้ยยังมีความสยอง ยังมีใส่ความเป็น horror อยู่ horror แบบสไตล์แซมไรมี่ยังมีอยู่เออลายเส้นแกยังอยู่ในหนังเรื่องนี้เว้ย นั่นแหละพอนางเอกมันขึ้นมาปุ๊บจึบ เจอศพแม่งก็กรี๊ดลั่นแล้วก็อยู่ดีก็สลบไปตื่นมาทีโดนซัดไปอยู่ที่เกาะแล้วตื่นมาเดินอยู่บนเกาะสักพักหนึ่งก็เจอพระเอกแม่งแม่งนอน ขาหักอยู่เอ้ยขาไม่หักขามัน มันเป็นแผลเออ คือเหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างแหละพอติดเกาะปุ๊บสักพักหนึ่งเออพระเอกแม่งก็บอกเฮ้ย ขอบคุณครับที่ช่วยเออแล้วทีเนี้ยพระเอกช่วงที่ติดเกาะช่วงแรกๆวันแรกๆอ่ะ แม่งก็สั่งนางเอกเป็นลูกน้องเลยเออนางเอกก็บอกเฮ้ยที่เนี่ยไม่ใช่ออฟฟิศ คุณอย่ามาสั่งฉันแล้วพระเอกบอกแล้วทำไมอ่ะมันเป็นเหี้ยอะไรคือพระเอกอ่ะแม่งเหมือนโดนเลี้ยงมาตามใจเกินไปอ่ะเออนิสัยแม่งเลยเหี้ยแบบเนี้ย เออ แล้วทีเนี้ยนางเอกอ่ะแม่งก็งอนพระเอกเว้ยเออมันเถียงกันอยู่อ่ะสักพักหนึ่งอ่ะเออแล้วก็โดนพระเอกแม่งแบบขู่ไล่ออกมั้งเออนางเอกก็งอนแม่งก็หนีไปเลยหายไปเลยพระเอกแม่งก็นั่งรออยู่บนหาดอ่ะ วันกว่าไอ้เหี้ยผิวไหม้อ่ะแบบโดนทั้งพายุซัดเออระหว่างที่มันติดอยู่บนเกาะพายุมันก็ซัดตลอดทำให้ไอ้กระต๊อบเนี่ย กระต๊อบของนางเอกเนี่ยที่นางเอกแม่งสร้างไว้นางเอกแม่งเป็นเซียน survival เว้ยแม่ง geek การ survival มากแม่งอยากเป็นนักพิชิต แม่งคืออยากใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแล้วเป็น survival แม่งดู Cast Away แล้วแม่งเบียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่นางเอกมันสร้างไว้ก็โดนพายุซัดไปเออแล้วทีนี้พระเอกแม่งก็นอนอยู่นะอยู่อยู่บนเกาะวันหนึ่งนางเอกแม่งทิ้งไปสร้างกระต๊อบนอนเล่นอยู่ข้างนอกอะ ทีนี้นางเอกกลับมาพร้อมกับปลาเออพระเอกแม่งก็เออขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ผมที่นี่ไม่ใช่ออฟฟิศครับผมตัวคนเดียวผมไม่รอดแน่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ นางเอกก็ให้อภัยไปแล้วทีนี้ เออฉากที่ผมชอบอยู่ก็คือนางเอกอ่ะมันจะไปล่าหมูป่าเว้ย พอมันจะไปล่าหมูป่าปุ๊บ ช่วงฉากที่มันล่าหมูป่าเนี่ยคือหมูเป็นหมู ซี จี นะเออ และแต่ ความเป็นหนังแซมไรมี่อ่ะ การแทงการฟันเลือดต้องพุ่งคือเลือดแม่งก็จากหมูป่าเนี่ยแม่งก็พุ่งทะลุเข้ามา แต่ท่วมนางเอกอ่ะท่วมเลยเลือด แบบนางเอกเอามีดทิ่มไปที่ตัวหมูป่าปุ๊บดึงออกมาปุ๊บเลือดมันก็พุ่งเป็นน้ำพุโดนตัวนางเอกท่วมเลย เออตรงนี้ผมชอบอยู่เออหนังเรื่องนี้ยัง มันเป็นหนัง thriller comedy ก็จริงแต่มันยังมีความโหดสไตล์แซมไรมี่อยู่ พอนางเอกมันก็ล่าหมูป่ามาให้พระเอกปุ๊บล่าย่างกินกันไปเป็นหมูหันกันเออไม่ย่างหมูหันแดกกัน แล้วทีนี้พระเอกมันก็เริ่มเปิดใจเว้ยวงเล็บเปิดใจนะเออพระเอกมันก็เริ่มเปิดใจนางเอกกับนางเอกแล้วแบบเออ เริ่มพูดดีด้วยเริ่มทำอะไรดีๆด้วยเริ่มไม่บูลลี่เริ่มอยากเป็นเพื่อนอืม เริ่ม คือถ้าในหนังระยะของฉากมันก็คือ มันคือเหมือนมีอยากให้ หยอดหยอด moment แบบคู่รักมาเออก็คืออยากให้คนให้เรามองว่ามันเป็นคู่รักอ่ะอ่าพอพระเอกมันเริ่มเปิดใจแล้วปุ๊บนางเอกมันก็ไปสำรวจเกาะเว้ยสำรวจเกาะแล้วทีนี้มันเจอแหล่งน้ำเออเป็นน้ำตกสวยแล้วนางเอกแม่งก็อ่าทำ เอ็ม วี อยู่เออทำ เอ็ม วี อยู่แป๊บหนึ่งอาบน้ำแบบ เนี่ยกรีดกรายกรีดกรายแบบสูสบู่เป็น โฆษณา สบู่เบนเน็ตอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีเออถ้ามีสบู่ให้นางก้อนนึงนี่กูนึกแม่งไปโฆษณาสบู่ได้เลยอืมระหว่างที่มันอาบน้ำอยู่อ่ะ มันเจอเรือเออมันมีเรือลำหนึ่งอ่ะเป็นเรือหรูเลยเออขับเข้ามาในเกาะเว้ย แล้วก็นางเอกก็แบบตอนแรกมันจะให้ช่วยมันจะไปขอความช่วยเหลือเว้ยแต่นางเอกไม่ดีกว่าฉันยังไม่อยากกลับ มันเบียวการเป็น survival อยู่มันอยากเป็นนัก survival เออมันก็เลยยังไม่อยากกลับไปหลังจากที่อยู่ด้วยกันดีทีนี้พายุมันก็ซัดอีกเออน่าจะวันเดียวกันแหละเออพายุมันก็ซัดอีกพระเอกกับนางเอกก็เลยต้องไปย้ายไป ย้ายไปอยู่บน ที่ที่มันสูงขึ้นเออสมมุติ อันตรงเนี้ยคือคือทะเลอยู่ตรงนี้นะอืมและตรงเนี้ยพระเอกกับนางเอกมันสร้างบังเกอร์อยู่ตรงนี้ สร้างกระต๊อบอยู่ตรงนี้เออแล้วทีเนี้ยพายุซัดมันก็โดนอยู่แถวๆเนี้ยเออพระเอกกับนางเอกมันเลยต้องย้ายไปอยู่บนนี้เว้ย เออให้มันสูงขึ้นมันจะได้ไม่โดนน้ำซัดและทีเนี้ยหลังจากสร้างสร้างที่พักใหม่เสร็จก็คือพระเอกมันอยากจะขอบคุณนางเอกด้วยการ คืนนี้ผมจะขอเข้าครัวเลี้ยงดินเนอร์คุณนะครับก็คือจะไปหาของป่ามาให้เออพระเอกแม่งก็ไปหาของป่ามาเป็นผลไม้เป็นมะยงชิดเป็นนู่นนี่นั่นก็คือ อ่าตอนตอนสร้างที่พักเนี่ยนางเอกก็สอนพระเอกนะว่าควรใช้อย่างนี้ใช้เงื้อเชือกเงื่อนนี้ผูกตรงนี้ทำนู่นนี่นั่นสร้างนี้ใช้มีดอันนี้ตัดนู่นนี่นั่นก็คือ เออมันมีมีด ในเรื่องมันมีมีดมาเออ นางเอกมันไปหามีดมาเจอยัดได้ไงไม่รู้ในหนังตอนแรกมันยังไม่บอกเราเว้ยพระเอกมันก็สงสัยว่าเอ้ยคุณไปเอามีดมาจากไหนอ่ะ ก็คือนางเอกก็บอกว่าอ๋อคลื่นมาซัดมาเออพระเอกก็อ๋อโอเคก็เอออไปคือพระเอกวันนั้นก็พระเอกมันก็เลี้ยงดินเนอร์นางเอกเว้ยเออเลี้ยงดินเนอร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอนางเอกกินปุ๊บเฮ้ย เริ่มรู้สึกไม่ดี คือนางเอกก่อนหน้านั้นนางเอกสอนด้วยว่าเบอร์ผลเบอร์รี่สีเหลืองสีเขียว ห้ามเก็บมาแดกเด็ดขาดมันมีพิษ อืมพระเอกอ่ะมันก็ไปหยิบเบอร์รี่ไอ้ที่มันมีพิษมาให้นางเอกกินซึ่งมันวางแผนหนีออกจากเกาะไว้เว้ยมันต่อแพซ่อนไว้เออพอนางเอกกินไปปุ๊บ พระเอกมันนางเอกไม่รู้ไงว่ามันมีอ่ะคือมันผสมมันผสมไปไปในน้ำอ่ะอืมมันก็เอาแพที่มันต่อมาเออมาไว้แล้วก็ทีนี้มันก็ พายเป็น Cast Away เราดูใครที่ดู Cast Away มาแล้วก็จะรู้ว่าต่อแพครั้งแรกมันไม่ได้ผลใช่ครับเรื่องนี้แม่งไม่ได้ผลคลื่นที่มันซัดมา แม่งสูงอย่างกับสึนามิไอ้เหี้ยคือแพเชือกงั้นไม่รอดแน่ ก็คือมันก็โดนคลื่นซัดกลับมานะนางเอกก็ไปช่วยไว้ ไอ้นางเอกก็บอกพระเอกว่าถ้าคุณจะต่อแพหนีไปคุณต้องใช้เชือกเงื่อนอีกแบบหนึ่งซึ่งฉันยังไม่ได้สอนคุณ พระเอกมันก็นั่งซึมอยู่นั่งนั่งซึมอืม นั่งซึมว่าเอ้ยเฮียกูหนีไม่รอดว่ะนู่นนี่นั่นนางเอกก็เอาปลาหมึกมาให้กินแล้วพอพระเอกกินไปปุ๊บตัวแม่งชา ไอ้ปลาหมึกนั้นอะเป็นปลาหมึกปลาหมึกวงน้ำเงินเออทำให้ตัวชาเว้ยเป็น ไม่รู้ว่าชีวิตจริงมีพิษถึงขั้นตายเลยไหมก็พอตัวแม่งชาปุ๊บนางเอกแม่งก็จับพระเอกถอดกางเกงเว้ยเออ มัน มันแกล้งจะตัดจู แต่จริงๆอ่ะแม่งเชือดคอหนู พระเอกแม่งก็ตกใจเฮียนึกว่ามันจะตัดจูตัวเองคือมันไม่รู้สึกใช่ปะล่ะเออแล้วมันเห็นแค่เลือดไงแล้วทีนี้เอามาให้ดูเอ้ยนางเอกแบบแม่งเชือดหนูซึ่งผมก็ตกใจตรงนี้ว่าบนเกาะมึงเอาหนูมาจากไหน อ่ะแต่ มาร์กไว้ก่อนว่าไม่มีหนูในเรื่อง แล้วพอพระเอกมันหายชาใช่ป่ะตัวมันหายชาปุ๊บแล้วทีนี้แม่งงอนไม่พูดกับนางเอกอยู่สองวันเออไม่พูดกับลินดาเลยสองวัน สองวันนี้เออ แล้วทีนี้ลินดาแม่งก็จะไปง้อเว้ยแม่งก็ไปตามหาผลไม้ชุ่มแบบหวานฉ่ำแบบหวานชื่นมาง้อเออ แล้วทีระหว่างแล้วตอนที่มันหาผลไม้อยู่อะ เรือของคู่มั่นมันมาเออมันหาเจอตอนแรกคือมัน คือมันตามหา รอบเกาะทั่วรอบเนี้ยแหละเออมันตามหารอบนี้ทุกเกาะแล้วเหลือแต่เกาะเนี่ยที่มันยังไม่ได้มา เออมันก็มาพร้อมกับเฮียธนินเฮียธนินมารับจ้างขับเรือเออเป็นจ็อบเสริม เฮียเลยเธอแล้วกู พอมันเจอนางเอกปุ๊บคู่มั่นมันก็ดีใจเออแล้วก็ให้นางเอกอ่ะพาไปหาพาไปหาคู่มั่นคู่มั่นมันไอ้ตาแบดลี่พระเอกอ่ะอืม พอมัน ระหว่างทางที่ไปอ่ะมันจะมีเป็นหุบเขาเป็นภูเขาเว้ยสูงๆแล้วทีนี้ระหว่างทางที่เดินไป หินมันหินมันทรุดเออทำให้ไอ้นางเอกมันวางแผนไว้ว่าจะจะคิวมัน มันตั้งใจจะคิวนางเอกเพราะว่ามันไม่อยากออกไปจากที่นี่เว้ยกับกับพระเอกอ่ะมันคืออยากอยู่ที่นี่กับพระเอกสองคนเออแม่งเริ่ม แม่งเริ่มรักพระเอกแล้วอืมมันก็เลยทำการ ฆ่าคืนนั้นเออนางเอกแม่งก็หลอนเจอผีเว้ยหลอนเห็นเป็นผีคู่หมั้นพระเอกอ่ะแม่งขึ้นมาจากน้ำแม่งขึ้นเป็น Evil Dead เลยสัตว์แม่งขึ้นเป็นหนังแซมไรมี่อ่ะ เออแม่งขึ้นมาออกมาเป็น Evil Dead เลยขึ้นมาจากน้ำอ่ะตรงนี้ผมชอบมากเออแบบ ช่วงท้ายๆเนี่ย ลายเส้นของแซมไรมี่อ่ะเราจะได้เห็นชัดมากช่วงช่วงแบบช่วงหลังจากไอ้คู่หมั้นตายเนี่ยอืมพอนางเอกมันฝันมันหลอนเสร็จปุ๊บมันก็ตื่นขึ้นมาเอ้ยก่อน ก่อนที่มันจะตื่นก็คือมันเห็น จากไอ้คู่หมั้นเนี่ยมันกลายเป็นผีเป็นผีแบบจากยุคแปดสิบนะเออเสียดายเห็นแค่แบบวิเดียวไม่ถึงไม่ถึงสามวิอ่ะเออมาเอามา quick cut อ่ะ เอามา quick cut อืม เสียดายมันเป็นผีจากยุคแปดสิบคือดีไซน์มันคือผีแปดสิบเลยอะผมชอบตรงนี้ผมเห็นแล้วแบบเออชอบชอบ แบบเราเป็นแฟนหนัง horror ยุคแปดสิบ เก้าสิบนะเนาะ ก็คือนางเอกมันตื่นมาปุ๊บอ่ามันก็คิดอ่าก็นอยๆอ่ะก็คือมันไม่ได้อยากจะฆ่าหรอกแต่คือมันไม่อยากออกจากที่เนี่ยมันก็นอนซมซึมไปอ่ะพระเอกมันก็สงสัยว่าเป็นไรวะ เออมันก็บอกว่าเอ้ยเราไปล่าหมูป่ากันไหมเนี่ยผมเห็นหมูป่าอยู่แถวเนี้ยผมเจอรอยหมูป่าใหม่นางเอกก็บอกวันนี้ฉันลาป่วย ไอ้พระเอกมันก็เลยต้องไปล่าหมูป่าคนเดียว ทีนี้ตอนไปล่าหมูป่ามันหนีไปได้เว้ยไอ้ตรงที่หมูป่าที่มันที่มันเจอหมูป่าหมูป่า มันดันไปเจอศพเออ ศพของคู่หมั้นมันอะโดนฝังอยู่โผล่มาแค่มือกับแหวน กับแหวนกับแหวนมั่นทำให้พระเอกมันรู้เลยว่าเอ้ยเนี่ยคู่หมั้นกูแน่ๆอืม แล้วไอ้พระเอกไม่ไปถามนางเอกว่า เนี่ย ทำอะไรทำอะไรไว้มึงอะทำเหี้ยอะไรไว้ นางเอกก็บอกอะไรฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ได้ทำอะไรก็บอกคุณฆ่าคู่หมั้นกูใช่ไหมคุณฆ่าคู่หมั้นผมใช่ไหมไอ้นางเอกก็บอก ไม่ฉันจะพามันเป็นอุบัติเหตุเห็นแม่งตอแหลไปเออแม่งตอแหลไปแล้วทีนี้ พระเอกมันก็เกิด ไล่ล่ากันอืมช็อตไล่ล่าซึ่งแม่งกลายเป็นแบบ slasher เลยซึ่งฉากนี้มันมากผมอธิบายไม่ได้ซึ่งอยากให้คุณไปดูเอง เออมีเออตรงเนี้ยจะเราจะได้เห็นความเป็นหนังแซมไรมี่ตรงนี้แหละเออเป็นหนัง slasher แล้วทีนี้ ไอ้พระเอกอ่ะมันวิ่งไปท้ายเกาะเว้ยท้ายเกาะที่นางเอกมันไม่ให้ไปอ่ะเออซึ่งท้ายเกาะนั้นอ่ะมันมีบ้าน แม่งหรูจัดบ้านหรูกูเรียกว่าเรียกว่าสตาร์ค บ้านบ้านโทนี่สตาร์คมาสร้างไว้เนี่ยอยู่หลังเกาะ ซึ่งหลังเกาะนั้นจริงมันเป็นเกาะเนี่ยมันมีคนอยู่เว้ย แต่นางเอกอ่ะแม่งไปคิว มันไป คิวคนที่อยู่ในบ้านตุยเย่หมดแล้วอืมซึ่ง เฮียมึงเก่งเกิน นางเอกมึงเก่งเกินมึงเก่งเกินไปแล้วมึงไปคิวคนในบ้านที่แบบบ้านสุดหรูมีระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยถึงเจ้าของบ้านจะอยู่คนเดียวก็เถอะแต่มึงก็ไปคิวเขาแล้วอ่ะเออเก่งเกินไป นั่นแหละไอ้พระเอกมันก็ไปแอบอยู่ในบ้านแอบไล่ล่ากันอยู่ในบ้าน ซึ่ง ไอ้พระเอกก็โดนนางเอกจัดการไปในบ้าน ตุยเย่เรียบร้อยอืมนางเอกมันก็รอดออกมาได้ซึ่งวิธีมันรอดออกมาคือมันต่อแพไม่ออกมาเป็น Cast Away อืมออกมาเป็น Cast Away เลยในหนังไม่ให้เห็นนะแต่มันอธิบายผ่าน dialogue เออ ซึ่งเออเป็นเหมือนหนัง Cast Away อ่ะคือคุณรอดออกมาจากเกาะได้ด้วยการต่อแพมาแล้วคุณก็มาโผล่อยู่ในเมืองอ่ะเออ feel feel นั้นอ่ะอืม ผมว่าหนังเรื่องนี้มันมีเอาความเป็น Cast Away มามาใส่อยู่เออนางเอกมันก็กลายเป็นคนดังไปรอดได้เออรอดจาก โศกนาฏกรรมนั้นมาได้ซึ่งจริงๆอ่ะนางเอกไม่เป็นคนฆ่าพระเอกเว้ยแต่ไม่มีใครรู้หรอกอืม นั่นแหละ สรุปเลยก็คือ Send Help โปรดส่งใครมาช่วยฉันทีเนี่ยงานเรื่องบทก็สไตล์แซมไรมี่บทนี่ผมมองว่า ดีนะเออแต่นางเอกแม่งเก่งเกิน ช่วงท้ายที่แบบมาเฉลยว่านางเอกแม่งไปคิวคนในบ้าน บ้านหลังเกาะที่มีคนอยู่เนี่ยบ้านหรูที่มัน มีระบบรักษาความปลอดภัยขนาดนั้นอะเออ เก่งเกินเก่งเกินจริงแต่อย่างอื่นโอเคหมดเลยนะเออถึงงานสร้างจะมี ซี จี ลอยบ้างก็คือผมมองว่าหนังเรื่องนี้ได้ทุนได้ต่ำอยู่อ่ะอืม Send Help โปรดส่งใครมาช่วยฉันทีขอให้คะแนนไว้ที่แปดเต็มสิบคะแนนฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนังด้วยนะฮะอย่าลืมขอร้องแหละ มันแทบไม่มีคนดูแล้วช่องทุกวันนี้แต่ผมท้อนะอืม ก็ มาดูกันว่าหนังเรื่องต่อไปที่ผมจะรีวิวเป็นเรื่องอะไร ไปเถอะนอนเถอะฝันดีครับทุกคนผมง่วงแล้ว